ลงทุนไทม์ได้เวลาลงทุน วันนี้ชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องหุ้น CBG คาราบาวกรุ๊ป จากจุดเริ่มต้นที่มีไอเดียทำธุรกิจบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป กลายมาเป็นธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังคาราบาวแดง เข้าตลาดหุ้นด้วยราคา IPO หุ้นละ 28 บาท ราคาเคยขึ้นไปอยู่ที่ 156 บาท และตอนที่ผมทำข้อมูลอยู่นี้ ราคาอยู่ที่ 67 บาท ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆหลายคนที่ขอข้อมูลหุ้น CBG กันเข้ามา หลังจากที่ผมทำข้อมูล OSP โอสถสภานะครับ EP นี้จึงอยากชวนเพื่อนๆมาคุยกัน แล้วผมก็อยากฟังความเห็นจากทุกคนด้วยครับ บอลลงทุนไทม์ชวนทุกคนมาศึกษาหุ้นเพื่อเป็นกรณีศึกษาสำหรับคนที่สนใจทางด้านการลงทุน การเงิน การทำงาน และการทำธุรกิจ ไม่ใช่เป็นการชี้นำแนะนำในการซื้อขายหุ้น โปรดใช้วิจารณญาณของคุณในการพิจารณา ข้อมูลในลงทุนไทม์เป็นการรวบรวมข้อมูลในช่วงเวลาหนึ่ง และจะมีความเห็นส่วนตัวของผมร่วมด้วย เมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์มีการเปลี่ยนแปลง ข้อมูลบางอย่างอาจใช้ไม่ได้ในบริบทที่แตกต่างกันนะครับ ผมขอขอบคุณเพื่อนๆที่เห็นถึงความตั้งใจในการนำเสนอข้อมูลด้วยเจตนาที่ดี และขอขอบคุณทุกการกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ พูดคุยให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ในส่วนนี้เรามาทำความรู้จักกับหุ้น CBG กันก่อนครับ จุดเริ่มต้นของ CBG คาราบาวกรุ๊ปมาจากคุณยืนยงโอภากุล หรือที่หลายคนเรียกว่าน้าแอดคาราบาวนั่นแหละครับ น้าแอดอยากจะทำธุรกิจบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป จึงได้มาปรึกษากับคุณเสถียร เสถียรธรรมะ ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มธุรกิจโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง เพื่อนๆเคยไปบ้างไหมครับ ผมเคยไปแค่ครั้งเดียวเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว ก็เป็นร้านอาหารกึ่งผับเล่นเพลงเพื่อชีวิต แล้วก็มีโรงเบียร์เป็นของตัวเองด้วยครับ พอน้าแอดมาปรึกษาว่าจะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คุณเสถียรมองว่ามันไม่น่าจะ work จึงช่วยคิดธุรกิจให้กับน้าแอด โดยมองไปที่จุดเด่นของวงคาราบาวในตอนนั้น แล้วก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่า ฐานแฟนเพลงของคาราบาวน่าจะชอบเครื่องดื่มชูกำลัง จึงได้ชวนน้าแอดและคุณณัชมัยถนอมบูรณ์เจริญ ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง มาร่วมกันเปิดบริษัทคาราบาวตะวันแดงขึ้นมาในปี 2544 และเริ่มจำหน่ายเครื่องดื่มชูกำลังคาราบาวแดงในปี 2545 จากนั้นเปลี่ยนชื่อเป็นบริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน เข้าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในปี 2557 ในราคา IPO หุ้นละ 28 บาทครับ ปัจจุบันผู้ถือหุ้นใหญ่ของ CBG ก็จะมีผู้ร่วมก่อตั้ง 3 คนก็คือ บริษัทเสถียรธรรมโฮลดิ้งจำกัดของคุณเสถียรถือหุ้นในสัดส่วน 5.01% คุณณัชมัย ถนอมบูรณ์เจริญ ถือหุ้นในสัดส่วน 21% และน้าแอด คุณยืนยงโอภากุล ถือหุ้น 7.05% จะเห็นว่าคุณเสถียรตั้งบริษัทเสถียรไทม์โฮลดิ้งขึ้นมาถือหุ้น ผมก็เลยเกิดความสงสัยว่างบกำไรขาดทุนเป็นยังไงบ้าง เลยแวะเข้าไปดูก็พบว่าปี 2566 มีกำไรสุทธิ 1,155 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 22% เมื่อเทียบกับปี 2565 ก็ถือว่าเป็น Holding Company ที่ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในส่วนนี้เรามาดูผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 1 ปี 67 ของ CBG กันครับ ไตรมาสที่ 1 ปี 67 CBG มีรายได้รวม 4,935 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 20% year on year เทียบกับไตรมาสที่ 1 ปี 66 แต่ว่าลดลง 7% Q on Q เทียบกับไตรมาสที่ 4 ปี 66 นะครับ มาดูโครงสร้างรายได้กันครับ ว่ามาจากอะไรกันบ้าง โดยเปอร์เซ็นต์ที่เปลี่ยนแปลงเป็นการเปรียบเทียบรายปี year on year นะครับ รายได้ที่ 1 มาจากการผลิตสินค้าของตัวเอง 2,838 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 14% รายได้ส่วนนี้เป็นสินค้าเครื่องดื่มชูกำลัง เครื่องดื่ม Functional Drink โดยเป็นการขายในประเทศ 1,318 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 13% และขายไปยังต่างประเทศ 1,520 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 15% ยอดขายที่เพิ่มขึ้น เกิดจากการที่เครื่องดื่มคาราบาวแดง คงราคาขายไว้ที่ 10 บาท และการฟื้นตัวของกลุ่มประเทศ CLMV ก็คือ กัมพูชา ลาว เมียนมา และเวียดนาม ที่ฟื้นตัวได้ดีครับ รายได้ที่ 2 มาจากการจ้างบริษัทภายนอกผลิตสินค้าแบรนด์ CBG 48 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 52% เป็นสินค้าพวกน้ำดื่ม กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงและชนิดพร้อมดื่ม โดยกลุ่มนี้เติบโตจากการขายผ่านร้านค้าปลีก CJ ซึ่งเป็นบริษัทในกลุ่มนั่นเองครับ รายได้ที่ 3 รับจ้างจัดจำหน่ายให้กับบริษัทภายนอก 1,468 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 24% เป็นการขายสินค้าพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รายได้ที่ 4 เป็นรายได้อื่นๆ 123 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 65% มาจากการผลิตและจำหน่ายขวดแก้ว กระป๋องอลูมิเนียม และบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ให้แก่บริษัทคู่ค้าครับ มาดูในส่วนของต้นทุนและค่าใช้จ่ายกันบ้างครับ ในคำอธิบายผลประกอบการของ CBG ไม่ได้บอกตัวเลขต้นทุนไว้ ผมจึงเข้าไปดูงบการเงิน พบว่าไตรมาสที่ 1 ปี 67 มีต้นทุน 3,612 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 16% เมื่อเทียบกับยอดขายที่เพิ่มขึ้น 20% ก็แสดงว่ามีการควบคุมต้นทุนการขายได้ดีมากครับ และในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายและการบริการ 575 ล้านบาท ลดลง 21% โดยเป็นค่าใช้จ่ายในการขายลดลง 29% มีการจ่ายค่าธรรมเนียมสนับสนุนกีฬาฟุตบอล ลดลง 36% เนื่องจากได้มีการแบ่งสิทธิ์การสนับสนุน 50% ให้แก่บริษัทคู่ค้ากลุ่มเบียร์คาราบาวและเบียร์ตะวันแดง จึงทำให้มีรายจ่ายในส่วนนี้ลดลงไปครับ จะเห็นได้ว่า CBG บริหารและควบคุมค่าใช้จ่ายได้ลดลงทุกส่วนเลยครับ แต่จากรายงานที่เปิดเผยต่อสาธารณะไม่ได้แยกรายการค่าใช้จ่ายของพนักงานออกมา ผมก็หวังว่าจะให้ผลตอบแทนแก่พนักงานต่างๆตามความเหมาะสมด้วยนะครับ เอาละเรามาสรุปงบกำไรขาดทุนกันครับ ไตรมาสที่ 1 ปี 67 มีรายได้ 4,935 ล้านบาท หักต้นทุนขาย 3,612 ล้านบาท มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน 575 ล้านบาท และหักรายการอื่นแล้ว ทำให้ CBG มีกำไรสุทธิ 628 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 138% year on year แต่ว่าลดลง 3% Q on Q ครับ มาดูอัตราส่วนทางการเงินไตรมาสที่ 1 ปี 67 กันบ้างครับ ผมจะไม่พูดตัวเลขนะครับ เพื่อนๆดูในรูปได้เลย จากข้อมูลในภาพรวมสามารถสรุปได้ว่า CBG มีประสิทธิภาพในการดำเนินงานในไตรมาสที่ 1 ปี 67 ดีกว่าปี 66 ที่ผ่านมา แต่ว่ายังทำได้ไม่ดีเท่ากับปี 63 ซึ่งเป็นปีโควิด -19 ก็แสดงว่าเอฟเฟกต์จากโควิด -19 มีผลกระทบและสะท้อนภาพเศรษฐกิจที่ซบเซามาจนถึงปี 67 เลยครับ สำหรับข้อมูลสถิติทางด้านราคาที่สำคัญ วันที่ 14 มิถุนายน 2567 โดยผมเทียบกับปี 2566 นะครับ ตัวเลขสถิติลดลงทุกรายการ แสดงถึงความเชื่อมั่นในหุ้นลดลงอย่างชัดเจน ซึ่งก็สะท้อนได้หลายส่วนนะครับ เช่น ราคาหุ้นยังแพงไปเมื่อเทียบกับการเติบโตที่ชะลอตัวลง อัตราจ่ายเงินปันผลตอบแทนที่น้อยกว่าเพื่อนๆในกลุ่มเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น OSP จ่ายปันผล 7.43% อิชิจ่ายปันผล 6.17% แม้แต่แซปเป้ที่ต้องใช้เงินลงทุนเพิ่มการผลิตก็ยังให้เงินปันผล 2.15% เลยครับ มาดูในส่วนของการวิเคราะห์จากโบรกเกอร์กันบ้างครับ ตอนนี้มีบทวิเคราะห์หุ้นมาจาก 13 โบรก มี 12 โบรกแนะนำซื้อ มี 1 โบรกแนะนำถือ ตอนที่ผมทำข้อมูลในส่วนนี้เป็นวันที่ 15 มิถุนายน 2567 ราคาหุ้นอยู่ที่ 67 บาท ถ้าใช้ราคาเป้าหมายเฉลี่ยของโบรก 79 บาท 35 สตางค์ จะทำให้มี upside 8% ถ้าใช้ราคาเป้าหมายต่ำสุด 65 บาท ทำให้พลิกเป็น downside ลบ 3% จากข้อมูลที่โบรกแนะนำให้ถือ โบรกมองว่าราคาหุ้นสะท้อนปัจจัยบวกจากส่วนแบ่งตลาดที่เพิ่มขึ้นไปแล้ว แต่ว่าธุรกิจเบียร์ทำรายได้ลดลง 50% Q on Q โบรกจึงมองว่า CBG จะเติบโตชะลอตัวลงครับ สำหรับโบรกที่แนะนำให้ซื้อ มองว่าธุรกิจเครื่องดื่มชูกำลังในประเทศจะกลับมาเติบโตดีขึ้นในไตรมาสที่ 2 ถึงไตรมาสที่ 3 ปี 67 และยอดขายกลุ่มประเทศ CLMV จะฟื้นตัวดีขึ้น ซึ่งแม้ว่าธุรกิจเบียร์จะเติบโตลดลง แต่ก็ถูกชดเชยได้บ้างจากธุรกิจเหล้าที่โตเพิ่มขึ้นครับ ลองมาดูการวิเคราะห์หุ้นด้วยระบบ AI ของเว็บไซต์ deepscope.com กันบ้าง CBG ได้คะแนนคุณภาพจากปัจจัยพื้นฐาน 62 จาก 100 คะแนน ได้คะแนนจากโมเมนตัมทางเทคนิค 56 จาก 100 คะแนน ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลอีกรูปแบบหนึ่งที่น่าสนใจครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งของ Deepscope ที่น่าสนใจก็คือ Signal เป็นการนำเสนอหุ้นที่มีโมเมนตัมในการซื้อ ถือ และขาย ซึ่งผมได้สมัครรับการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ด้วย ก็เป็นอะไรที่สะดวกมากครับ เหมือนมีผู้ช่วยมาเสิร์ฟหุ้นที่น่าสนใจในทุกๆวัน ต้องบอกว่า Deepscope เป็นแพลตฟอร์ม วิเคราะห์หุ้น โดยใช้เทคโนโลยี AI มานำเสนอหุ้นในหลาย ๆ มุมมองนะครับ ช่วยประหยัดเวลาในการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อนๆ สามารถเข้าไปลองใช้งานฟรีกันได้ แต่ถ้าใครสนใจใช้งานแพ็กเกจแบบ Pro ที่มีฟังก์ชันเพิ่มเติม สามารถสมัครแบบ 1 ปี ใส่โค้ด LTT รับส่วนลดพิเศษ 30% ได้เลยครับ ผมจะลงลิงก์เว็บไซต์ไว้ใน description และคอมเมนต์ให้นะครับ สำหรับช่วงสุดท้าย ผมได้ research รวบรวมปัจจัยบวกและปัจจัยลบที่น่าสนใจเกี่ยวกับ CBG มาอย่างละ 2 ข้อครับ ปัจจัยบวกที่ 1 ส่วนแบ่งตลาดในไทยเพิ่มขึ้น จากการที่คาราบาวแดงคงราคาไว้ที่ 10 บาท ในขณะที่คู่แข่งปรับราคาขึ้นไปที่ 12 บาท ทำให้เดือนเมษายน ปี 2567 CBG ได้ส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นจากเดิม 21% มาเป็น 24.1% CBG จึงตั้งเป้าส่วนแบ่งตลาดในสิ้นปี 67 ไว้ที่ 26-27% เมื่อส่วนแบ่งตลาดในไทยเพิ่มขึ้น ก็จะช่วยเพิ่มยอดขายของ CBG ให้เติบโตขึ้นได้ครับ ปัจจัยบวกที่ 2 การเติบโตในตลาดต่างประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มประเทศ CLMV ที่มีการฟื้นตัวและเติบโตดีขึ้น รวมทั้งมีงานวิจัยหลายแหล่งคาดว่าเครื่องดื่มชูกำลังหรือ Energy Drink ในตลาดทั่วโลกจะมีการเติบโตปีละประมาณ 7-8% ซึ่ง CBG มีกลยุทธ์ในการสร้างแบรนด์ในระดับสากลด้วย Sport Marketing เช่น เป็นสปอนเซอร์ให้กับการแข่งขันฟุตบอลรายการคาราบาวคัพซึ่งเป็นบอลถ้วยของอังกฤษนะครับ การสร้างแบรนด์และการตลาดในระดับโลกจะช่วยหนุนยอดขายในต่างประเทศได้มากขึ้น ท่ามกลางความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจไทยที่ฟื้นตัวช้ามากครับ มาดูปัจจัยลบกันบ้างครับ ปัจจัยลบที่ 1 ธุรกิจเบียร์ในประเทศยังเป็นโจทย์ที่ยากของ CBG ต้องขอเล่าไปถึงกลยุทธ์ของเบียร์ช้างก่อนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเบียร์สิงห์ครองตลาดไทยมาอย่างยาวนาน พอเบียร์ช้างเริ่มเข้าตลาดบ้าง ทางเบียร์ช้างก็มีแต้มต่ออย่างแม่โขงและเหล้าขาว จึงใช้กลยุทธ์ที่เข้มข้นทำให้สามารถกระจายเบียร์ช้างไปยังร้านค้าต่างๆได้อย่างรวดเร็วและล้นตลาด ซึ่งเบียร์ช้างเข้าใจธุรกิจนี้เป็นอย่างดีนะครับ ว่าการแย่งส่วนแบ่งตลาดของเบียร์ จะต้องพึ่งพา 2 ปัจจัยด้วยกันก็คือ 1. แบรนด์ที่เข้าถึงได้ และ 2. ระบบโลจิสติกที่มีอำนาจต่อรองครับ ดังนั้นการที่ CBG จะผลักดันเบียร์หรือเหล้าเข้าร้านค้าต่างๆได้มากขึ้น จะต้องพึ่งพากลยุทธ์ที่ไม่ธรรมดา แต่จากยอดขายที่ลดลงไม่ได้ตามเป้า แสดงว่าตอนนี้ยังติดขัดอยู่พอสมควร CBG ยังต้องพึ่งพาร้านค้าปลีก CJ ในกลุ่มของตัวเองเป็นหลักไปก่อน ดังนั้นธุรกิจเบียร์ของ CBG ยังมีการเติบโตที่ไม่แน่นอนครับ ปัจจัยลบที่ 2 แบรนด์คาราบาว ที่มาจากคาราบาวแบนด์ มีทั้งด้านบวกและด้านลบ ในด้านบวกมีกลุ่มฐานแฟนเพลงที่พร้อมจะเป็นลูกค้า ซึ่งมีการใช้ Personal Branding ก็คือน้าแอดช่วยสื่อสารทำการตลาดให้ แต่ในทางลบก็มีนะครับ เช่น แบรนด์คาราบาวมีภาพลักษณ์ของดนตรีเพื่อชีวิต อาจจะทำให้ไม่สามารถเข้าถึงลูกค้าในกลุ่มอื่นๆได้ครับ หรือการที่แบรนด์อิงด้านการเมืองขั้วใดขั้วหนึ่ง ก็จะทำให้ธุรกิจมีความเสี่ยงหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นได้รับความเห็นเชิงลบกระทบภาพลักษณ์ของแบรนด์ ลูกค้าถูกแบ่งแยกทางการเมืองด้วยแบรนด์ ซึ่งจะทำให้ไม่อยากซื้อสินค้าอีกต่อไปครับ สำหรับความเห็นส่วนตัวของผมที่มีต่อหุ้น CBG เนื่องจากผมไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มชูกำลังและแอลกอฮอล์ จึงขอสรุปสั้นๆว่าไม่ขอเก็บ CBG ไว้ในลิ้นชักไหนครับ แต่ผมยังขอเชียร์เครื่องดื่มชูกำลังคาราบาวแดง ให้สามารถสร้างแบรนด์ไทยดังไกลไปทั่วโลกได้นะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความเห็นเป็นยังไงกันบ้าง แวะมาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับทุกคนด้วย สำหรับ EP นี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการซื้อขายหุ้น แต่หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าผมมีประเด็นไหนที่ตกหล่นไป หรือเพื่อนๆมีความเห็นเพิ่มเติม รบกวนมาแชร์ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ลงทุนไทม์ด้วยเวลาลงทุน ขอบคุณและสวัสดี ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ลงทุนมีกำไร แล้วพบกันใหม่ครับ